Give it to me like.
อีคุดใหญ่อีคุดใหญ่ใช่ครับอีคุดใหญ่ยกมาเลยครับ
ไอ้เปล่า
ยกมาเลยยกมาเลย
มาหลอกแดกกูไม่ได้แล้ว
นี่นาได้แล้วอีคุดเช้านี้ครับอีคุดอีคุดอีคุด
หลอกแดกไม่ได้แล้วได้ของจริงแล้ว
ยังยังยังไม่ใหญ่ ครับ อีคุดอีคุด
กินกุ้งไปสองตัวแล้วมึงกูต้องเอามึงบ้างแหละงานนี้
ขาดไปทีนึง
ขาดทีโอ้ย
โอ้ยตัวใช้ได้
ใหญ่เลยเนี่ย ทางใหญ่มีน้ำหนัก
ปิดเสียงฝั่งอนนท์ครับนะเล่นเคยเล่นอยู่นะ
ครับ
ไปลุยถึงอันดามันมาแล้ว ชิวๆแล้ว
ปีห้าหนึ่งพี่ได้แชมป์ร้อยเกาะเกม
อืมแจ๋วของจริง
ไปตบหน้านักตกปลาภาคใต้เลย
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเบ็ดเบ็ดมันเล็กครับต้องใจเย็นนิดนึงครับค่อยๆขับเบ็ด
เห็นเท่าไหร่นะครับ
สิบสองเลยครับ
สิบสองได้ได้
สิบสองปอนด์
ใช่ฮะ
ได้ได้
โอ้โหกำลังดีเลยมาตรฐานเลย ห้าโลเจ็ด
ไม่ถึง สามโลได้
พี่สามโลเดี๋ยวผมเอาอ่างเกยสามโลครึ่ง
โอ้มันไม่มีนี่ตายแล้วไม่ได้เอามือลูก
<laughs>
มันไม่มีนี่ไม่มีตัวเกียร์สาย
ของผมไม่มีตัวเกียร์ครับใช่ใช่ผมเล่นไม่มีตัวเกียร์
เมื่อก่อนก็ไม่มีตัวเกียร์นะพวกซีโอพวกนั้นไม่มี
เอาเอาไว้นี่ผม
ตัวเกียร์หมดนะ เอนทีเนเตอร์เดี๋ยวนี้ไม่ยังไม่มีใครใช้เลยนะ
ขอบคุณครับ
ถึงหรือเปล่าว่าสามโลทำไมมันมันเบาจังวะ ฮะ
เบรกหวานนิดนึงนะครับ
ดีใจดีใจ
ปล่อยสายยังไม่ทันจะเสร็จเลย
ตัวไหนเบรกครับ
เนี่ยครับเบรกข้างนี้ครับนี่นี่ครับนี่ครับครับครับดันลงนิดเดียวนิดเดียวเราระวังหลุดครับเล่นก่อนเล่นก่อน
เฮ้ย ทางนี้
สายเกี่ยวอะไรเหรอ
ปลา ลูกปลาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวต้องถ้าต้องลอยแทงมีตัวอินทรีย์
ใช่ครับต้องโศกปลาหาปลาเหยื่อครับ หรือจิ๊กแคสก็ได้ครับ อย่าแข็งมากนะครับ เบ็ด
ไม่ไม่มีนี่ไม่มี
เบ็ดเคย เบ็ดผมมันตัวมันเล็ก มันเคยระเบิดครับ เคยหัก เน้น เน้นก่อน เน้นก่อน
เล่นหวานนะ
ตัวใหญ่เน้นก่อน
เล่นหวานเล่นหวาน
<laughs> ตัวแรกปลาใหญ่เน้นก่อน
เล่นหวานนะ
ไม่ต้องหวานมากก็ได้ครับ เอา เอาให้มันออกได้ครับ
เตี้ยสิบหกปีเพิ่งได้อัดปลาทะเล ให้ตายเลยวะ
ไม่ต้องเอาปลาเลยดิ
อินทรีย์อยู่แล้วครับ อย่าให้สายหย่อนนะครับ
ยังไม่เหินยังไม่เหิน
นิ้ว นิ้วพองเลย ยังปล่อยสายไม่เสร็จเลย กระชาก
ยากแล้ว
<laughs> กระชากไปเลย
เหมือนไอ้โดเลยอะ ไอ้โดก็แรงแบบนี้อะแม่งกระชากที ทีนิ้วเป็นแผลเลย
นู่น อยู่นู่น
ขึ้นยัง
ยัง
ลอยตัวยังไอ้หนู วันนี้มีผลงานกลับเมืองนนท์แล้ว
อ่างเกยคู่ขึ้น
ปากนี้ตอนนี้ขึ้นเลย
ไปก๊อกนึง ไปก๊อกนึง
น่าจะมีห้าหกโลอ่ะ
ตัวเนี้ย
ครับ เพราะเล็กๆไม่น่าจะลากขนาดนี้ กระชากแรงมาก
เออแต่แต่เวลามันมันมามันมันเบาๆนะตายแต่
มันชอบตามครับ
มัน
อย่า
เหรอ
ว่ายตาม
อย่าให้สายหย่อนครับ ใช่ มันชอบว่ายตามสายครับ ถ้าสายหย่อนหลุดเลย หลุดครับ
ห้าโลเจ็ดไป
โอ้โห ประทับใจวันนี้ตายมีผลงานอีกแล้วแต่เก่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูป ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวผมถ่าย ถ่ายคลิปไว้ไปลง YouTube ขออนุญาตก่อนนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
ไม่เป็นไร งาน
มาแล้วถึงน้ำยางแล้ว
เหลืออีกหก เหลืออีกหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เข้ามาเลยนะ
เอาเข้าเลยครับม้วนเข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยนะ
อุ้ยตกใจพี่น้อง
อุ้ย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  อุ้ย ข้างหลังก็กิน ข้างหลังก็กิน เอา เอาข้างหลังก็โดน นะครับใจเย็นครับ
เกยสี่โลเจ็ด
จริงอ่ะ
นู่น นู่น ขาวมานู่นแล้ว
โอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่อย่างใจว่าจริงอ่ะ
ใหญ่ครับ
อุ้ยใหญ่พี่
ใหญ่ใหญ่
พี่น้องพี่น้องถ่ายรูปดิพี่ดู
<laughs>
ห้าโลเจ็ดนู่นน่ะ
ใจเย็นครับ
ใจเย็นพี่น้อง
ปลากระชากแรงมาก ไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ระวัง ระวังไปเข้ากันนะครับ
พันนู่น
โอ้โห เริ่มเทิมเลยเห็นไหม ใจเย็นครับนะ ใจเย็น ใจเย็นอู้ยใจเย็น
ได้ได้ครับได้ครับ
ใจเย็น
หวานแล้วหวานแล้ว
ใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
ไหนไหนไหน ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ปล่อยนะ
เอา เอาออกไปทางนู้นนิดนึงครับ
สมองแล้ว
แอบ ปุ๊บอ่าเรียบร้อย
ดูไปเลยพี่น้องถ่ายรูปไปพี่น้อง
ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหลือ
ระวังขานะครับ ระวังขานะครับ
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ น้า น้าถือไว้แป๊บนึงครับ นี่ เอานี่ดีกว่า ปลอดภัยกว่าครับ
เอา gripper มา
ได้ครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ่ายครับแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะพี่หนุ่มตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตกอืม
เออแน่นอนกว่า
อืม ตัวเบลอเลย
อ่าปล่อยครับ ปล่อยปล่อยตะขอเลยครับ
น่าจะถึงห้า
ปล่อยตะขอ
น่าจะถึงห้า
อ่ายกโชว์หน่อยถ่ายวิดีโอ
อ่านะ นะนะฟันมันนะครับห่างๆนิดนึงครับเออเออเออ
วันอุ้ย
ห่าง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 นิดนึงครับ
หมาเลย
อุ้ยมาเลย
พอไอโดเนี่ย
อุ้ยอุ้ยดูดิ
อ่ายกโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวก็
ยกไม่
ยกโชว์หน่อย
อ่าอ่า
ไหวมันหนัก
อ่าแล้วแล้วแล้วใส่เก่งใจแล้ว
อืม
บอกแล้วห้าโลเจ็ด
โอ้โห ตัวนี้มีห้าหกโลอ่ะ
อ่าบอกแล้วมาก็รู้พ่อเขา
อ่าครับ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ปลาอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ย
ลูกอ่างเปยมั้ง
แง่โกโปรแบตหมดอีก
โอ้โหไม่ปกติไม่มี ไม่มี วิดีโออีกเนาะ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยว ไม่รู้มันเป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูครับ เอาปลาขึ้นก่อน
อ๋อสละ
สละสละ
ตลาดไซส์ดีไหมไต
โลกว่าสองโลได้
เฮ้ย หูจะหลุดอยู่แล้วด้วยเกี่ยวข้าง ไอเวนเอ้ย
โอ้ยช้อนช้อนช้อน ดูไปช้อนให้ไหน
นะ
ลูกปลาเหยื่อใช้ใช้เป็นลูกปลาเหยื่อได้ไหม
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สละสละพลิกบ้างดีไหม พลิกบ้าง
อยู่ตรงนี้ดีกว่าใต้น้ำ
อ่าเปิดทางนี้ก็ได้ครับ อ่า เดี๋ยว
สายจะวิ่งจะได้ไม่นั่น เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
จะหลุด กลัวหลุดมันเกี่ยวข้าง
เกี่ยวข้างปากเหรอ
เกี่ยวข้างตัว <laughs> ใช่
ข้างตัวเลย อ๋อมันก็เลยแถเลย
อ๋อติดติดข้างตัว
ใช่ครับ
บังคับทิศทางไม่ได้เลย
มีไซส์โลกว่า
โลสองโลสอง
อ๋อ ติดปาก เอาเลยครับ นึกว่าติดข้าง
เข้าหัวเข้าหัว
โอเค ขอบคุณครับ
อุ้ย โล ผมว่าสองโลเลยเนี่ย
เกือบไหม
โลเจ็ดโลเก้าเลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่โลกว่าแล้วโลแก่เลย
เราแก่
กำลังดิ้นต้องถ่ายตอนกำลังดิ้น
ติด
ละ
ติดปาก
โลแปดนะครับ
ดิ้นเลย
ปลาเค็มปลาเค็มนะขออนุญาตครับ
เอ้ายกยกยกถังก่อนฝาเปิดฝาถัง
ครับอ๋อ
ไป
รู้แต่ใช้สีอะไรเออแต่ใช้สีอะไรเลยไม่เปลี่ยนสี
ไป สีเขียวครับสีเขียว
เดี๋ยว
เข้าใหม่เข้าใหม่
สีเขียว
พี่มีเปล่าวะ
ไม่เขียวก็เรียก